สวัสดีครับ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบคู่รักต่างวัยครับผม มื้อนี้มาทานข้าวเช้าอีกแล้วครับ มีไก่ทอด หมูทอด ปลากระป๋อง
มื้อนี้หากินในบ้านค่ะ ไม่ได้ไปซื้อตลาด มีอะไรในบ้านก็กินกินไปค่ะ
มา
ขอบคุณค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยคนป้อนใช่ปะ
จ้า มาเลยค่ะ เอฟ ซี ทานข้าวเช้ากับแม่บัวน้องจ๊อบ
มากินข้าวด้วยกันนะครับ
แม่บัวมอมแมม
สวัสดีครับคุณหลง
จ้า
ไม่เป็นไร คุณยายกับคุณหลาน
จ้า ยายกับหลาน แม่กับลูก
ได้ทุกแหน่ อืม อร่อยจังเลย
<laughs> กินด้วยกันจ้า กินด้วยกันกันจ้าครับทุกคน กินแล้วค่อยไปสวนผัก เดี๋ยวจะพาน้องจ๊อบไปเล่นทุ่งนาเพื่อน ไปยกยอเล็กๆอ่ะหาปลา ไปดูน้องงัว น้องงัวน้อยออกลูก น้องงัวน่ารัก วันนี้ถ่ายในบ้านกินข้าวกันก่อนค่ะ
ทักทายได้นะครับ
อ่า แล้วจะว่า สองตายายคู่นี้ไม่ทำมาหากินอะไรมีแต่กินกินกิน นั่นคือนอกบ้านเราไม่ค่อยถ่าย มาค่ะ ข้าวเช้าอร่อยค่ะ
มาเด้อมาทานข้าวด้วยกันนะครับ
วันนี้น้องจ๊อบจะไปไหนอ่ะ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวบุญวัด ไปเที่ยวงานวัด วัดสำนักสงฆ์โคกกระโดน น้องจ๊อบจะไปตำกล้วยหรือเปล่าล่ะ ไม่ได้ตามมาหลายวัดแล้ว ลงไปกรุงเทพตั้งแต่ก่อนปีใหม่ บุญวัดก็ถี่ยิบ ขาดคนตำ เอฟ ซี เรียกร้องถามหา ชาวคุ้มหมู่สิบเก้าของแม่บัว ไปทำโรงทานตำกล้วย ตามบุญวัดต่างๆ ไปช่วยเขาค่ะ ช่วยเขาทำบุญสะสมบุญไว้ แม้จะได้เกิดหรือไม่ได้เกิด ก็ขอให้ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ
อยากได้บุญ
อยากได้บุญต้องสร้างบุญสร้างกุศล คือช่วยส่วนรวม ช่วยสังคม
ได้เด้อครับ เอฟ ซี ครับ มาทานข้าวกับน้องจ๊อบครับ
ไปที่ไหนจะได้มีคนเมตตา สร้างความดีกับวัดวาอาราม แม่บัวไม่อยากกินของแข็ง หลีกเลี่ยงพวกทอดทอด ไก่แม่บัวก็กินไม่ได้ กินแล้วปวดแข้งปวดขา แล้วก็กินเนื้อกินสัตว์ใหญ่ อยากหลีกเลี่ยง อายุมากแล้ว กินปลา หมูถ้าเป็นแกงก็กินแต่ผัก ไม่ค่อยกินเนื้อ ถ้าอยู่ในข้าวผัดก็ยังตักออก กินได้นิดหน่อย กินอะไรดี
หมู มีทั้งไก่มีทั้งหมู ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ยังดูน้องจ๊อบกับแม่บัวอยู่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมและติดตาม คนรักก็มี คนเกลียดก็มี ปะปนกันไป
ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเป็น เอฟ ซี แม่บัวน้องจ๊อบจอมเท้านะครับ ตอนนี้ยังยังหนุ่มยังเด็กอยู่ ยังไม่แก่ตอนนี้
สองตายายก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ อันนี้เป็นแม่เฒ่า แม่เฒ่ากับหลาน ทวด ทวด ทวดกับหลานค่ะ ทวดกับหลานอยู่ด้วยกันดูแลกัน ดูแลกันห่วงใยกัน
อร่อยจังเลย
<laughs> ปลากระป๋องนี่ก็ของแจก เขาจะมีค่าแก๊สหุงต้ม ตามร้านน่ะ ร้านขายของ เขาก็จะแจ้งมา จะเอาน้ำมันก็ได้ เอาไข่ก็ได้ ปลากระป๋อง ทีนี้ไข่แม่บัวกินไม่ทัน ตอนนั้นอยู่คนเดียว ก็เลยเอาปลากระป๋อง วันไหนไม่ไปซื้อกับข้าวตลาด ก็แกะเอาที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ
อิ่มเลยจ้ะ
อืมแม่ก็จะอิ่มเหมือนกัน พยายามกินข้าวให้หมด อยากอิ่มแต่สามคำแรกคำแรกนู่น มันไม่แซ่บกินข้าวตอนเช้านะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทั้งหลาย
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้
ที่ให้ความรักความเมตตา
จบการแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ